อยู่กันในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป.6 หน้าที่ 14 นะคะ อยู่ในเรื่องของร้อยละค่ะ เรามาดูกันในข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เสื้อราคาตัวละ 560 บาท ร้านค้าขายให้ลูกค้า 448 บาท ร้านค้าลดราคาให้ร้อยละเท่าไหร่ ทีนี้เวลาเราจะหาว่าลดราคาให้ร้อยละเท่าไหร่นะคะ เราก็จะต้องมาดูก่อนว่าลดราคาให้กี่บาทนะคะ โดยการนำราคาติดป้ายตั้ง ในที่นี้ก็คือ 560 ค่ะ ลบออกด้วยราคาที่ร้านค้าขายให้ลูกค้าก็คือ 448 บาท 560 ลบ 448 เหลือ 112 ค่ะ จากนั้นนะคะ พอเราได้ลดราคาแล้วนะคะ เราก็จะนำไปคิดค่ะ โดย 112 ราคาที่ลดให้เป็นตัวตั้งนะคะ ส่วนราคาเดิมที่ติดป้ายไว้ก็คือ 560 คูณกับ 100 ค่ะ จากนั้นเราก็มาดูกันค่ะว่าเราจะตัดทอนคู่ไหนได้บ้าง ในที่นี้ก็เลือกเป็นคู่ของ 100 กับ 560 โดยใช้แม่ 10 ในการตัดทอนนะคะ ก็จะตัด0ได้ 1 คู่ ต่อมาตัดทอนคู่ของ 112 กับ 56 โดยใช้ 56 ในการตัดทอนค่ะ 56 ตัด 56 ได้ 1 ครั้ง 56 ตัด 112 ได้ 2 ครั้งนะคะ ตัวเศษก็จะเหลือ 2 ก็จะเหลือเป็น 2 นะคะ ที่เราตัดทอนมาได้เมื่อสักครู่นี้ เหลือเป็น 2 คูณกับ 10 ตัวส่วนก็จะเหลือเป็น 1 นะคะ ทีนี้ 2 คูณ 10 ได้ 20 ก็แสดงว่าลดราคาให้ร้อยละ 20 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ กางเกงราคาตัวละ 750 บาท ร้านค้าขายให้ลูกค้า 525 บาท ร้านค้าลดราคาให้ร้อยละเท่าใด ขั้นแรกก็ต้องมาหาก่อนค่ะว่าลดราคาให้กี่บาท โดยการนำราคาที่ติดป้ายไว้ก็คือ 750 นะคะ ลบกับราคาที่ร้านค้าขายให้ลูกค้าก็คือ 525 ลบกันแล้วจะเหลือ 225 บาท แสดงว่าร้านค้าลดให้ลูกค้าเนี่ย 225 บาท อยากรู้ว่า 225 บาทคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็จะนำ 225 เป็นตัวเศษนะคะ หารด้วยราคาติดป้ายก็คือ 750 คูณ 100 ค่ะ แล้วเราก็มาดูกันค่ะว่าตัดทอนคู่ไหนได้บ้าง ในที่นี้จะตัดทอนเป็นคู่ของ 225 กับ 750 นะคะ โดยใช้แม่ 25 ค่ะ 25 ตัด 225 ได้ 9 ครั้ง ตัด 750 ได้ 30 ครั้งค่ะ ต่อมาตัดทอนคู่ของ 100 กับ 30 โดยใช้แม่ 10 ก็คือจะตัด 0 ได้ 1 คู่ค่ะ ต่อมาตัดทอนคู่ของ 9 กับ 3 โดยใช้แม่ 3 นะคะ 3 ตัด 3 ได้ 1 ครั้ง 3 ตัด 9 ได้ 3 ครั้งค่ะ ตัวเศษก็จะเหลือ 3 คูณกับ 10 ตัวส่วนเหลือ 1 ค่ะ เราก็จะนำ 3 คูณกับ 10 ได้ 30 แสดงว่าลดราคาให้ร้อยละ 30 นั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูกันต่อในข้อที่ 3 เลยค่ะ ป๊อกซื้อกระเป๋าใบละ 820 บาท ขายขาดทุนไปในราคา 738 บาท ป๊อกขายขาดทุนร้อยละเท่าไหร่ อยากรู้ว่าขายขาดทุนร้อยละเท่าใดนะคะ ให้นำราคาซื้อที่ซื้อมาก็คือ 820 ลบออกด้วยราคาที่ขายไปก็คือ 738 ลบกันแล้วจะเหลือ 82 บาทค่ะ ทีนี้เราอยากรู้ว่า 82 บาทคิดเป็นร้อยละเท่าใดนะคะ ก็เขียนได้เลยค่ะว่าเศษ 82 ก็คือที่เราขาดทุนไปนะคะ ส่วนด้วยราคาที่ซื้อมาก็คือ 820 คูณด้วย 100 ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตัดทอนค่ะ โดยตัดคู่ของ 820 กับ 100 ค่ะ โดยใช้แม่ 10 ก็จะตัด0ได้ 1 คู่ ต่อมาตัดคู่ของ 82 กับ 82 ค่ะ โดยใช้ 82 ในการตัดทอน 82 ตัด 82 ก็จะได้ 1 ครั้งค่ะ ทีนี้ตัวเศษของเราเหลือ 1 คูณ 10 ตัวส่วนเหลือส่วนเป็น 1 ก็แสดงว่า 1 คูณ 10 ได้ 10 ค่ะ ขาดทุนร้อยละ 10 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ แป้งซื้อหมวกใบละ 470 บาท ขายขาดทุนไปในราคา 280 บาท แป้งขายขาดทุนร้อยละเท่าใด ทีนี้เราก็มาดูกันค่ะว่าขาดทุนร้อยละเท่าใด เราจะนำ 470 ตั้ง ลบออกด้วย 280 ค่ะ ลบกันแล้วเหลือ 190 ทีนี้เราจะนำขาดทุน 190 ตั้งนะคะ อยากรู้ว่าขาดทุนร้อยละเท่าไหร่ก็ 190 หารด้วยราคาที่ซื้อมาก็คือ 470 บาท และคูณด้วย 100 ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาดูค่ะว่าเราจะตัดทอนคู่ไหนก็คือคู่ของ 470 กับ 100 โดยใช้แม่10นะคะ ตัด0ได้1คู่ ทีนี้มันก็จะไม่สามารถที่จะตัดทอนต่อได้แล้วนะคะ เราก็นำ190 คูณ 10 ได้เลยค่ะ 190 คูณ 10 ตัวส่วนก็คือ 47 นะคะ 190 คูณ 10 ได้ 1,900 นะคะ ส่วน 47 ทีนี้ร้อยละของข้อนี้นะคะ ถ้าเราไปคิดมาก็จะได้ออกมาเป็นทศนิยมนะคะ จะได้ค่าประมาณคือ 40.43 ค่ะ ข้อนี้ก็ตอบว่าขาดทุนร้อยละ 40.43 ค่ะ ต่อมาข้อที่ 5 ค่ะ แพรวซื้อกล่องสุ่ม ชิ้นละ 990 บาท ขายไปในราคา 1,386 บาท แพรวได้กำไรร้อยละเท่าไหร่ เราอยากรู้ว่าได้กำไรร้อยละเท่าใดนะคะ เราก็จะนำราคาขายลบกับราคาซื้อนะคะ ก็คือ 1,386 ลบออกด้วย 990 ค่ะ ลบออกแล้วก็จะเหลือ 396 บาทนั่นเอง อยากรู้ว่าได้กำไรร้อยละเท่าใดนะคะ เราก็นำกำไรที่เราหามาได้ค่ะ เป็นตัวเศษหรือเป็นตัวตั้งนะคะ 396 ส่วนด้วย ราคาซื้อหรือราคาทุนก็คือ 990 คูณด้วย 100 ค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะ เราจะตัดทอนคู่ไหนได้บ้าง ในที่นี้เราเลือกตัดคู่ของ 100 กับ 990 โดยใช้แม่10ในการตัด ก็จะตัด0ได้ 1 คู่ค่ะ ต่อมาเลือกตัดคู่ของ 396 กับ 99 โดยใช้ 99 ในการตัดทอน 99 ตัด 99 ได้ 1 ครั้ง 99 ตัด 396 ได้ 4 ครั้งค่ะ ก็จะได้ 4 คูณ 10 นะคะ ตัวเศษ ได้ 4 คูณ 10 ตัวส่วนและส่วนเป็น 1 นะคะ 4 คูณ 10 ได้ 40 ค่ะ ก็ตอบได้กำไรร้อยละ 40 นั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูกันต่อในข้อที่ 6 เลยค่ะ พิมพ์ซื้อต่างหูคู่ละ 320 บาท ขายไปในราคา 480 บาท พิมพ์ได้กำไรร้อยละเท่าใด ขั้นแรกค่ะ มาหาก่อนค่ะว่าได้กำไรกี่บาท โดยนำราคาขายนะคะ ก็คือ 480 ลบออกด้วยราคาซื้อหรือราคาทุน คือ 320 ค่ะ ลบแล้วได้กำไร 160 บาท เราอยากรู้ว่า 160 บาทคิดเป็นร้อยละเท่าใดนะคะ เราก็นำ 160 เป็นตัวเศษค่ะ ส่วนด้วยราคาซื้อหรือราคาทุนก็คือ 320 คูณกับ 100 นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าเราจะตัดทอนคู่ไหนได้บ้าง ในที่นี้เราจะตัดคู่ของ 160 กับ 320 ค่ะ โดยใช้ 160 ในการตัดทอนได้เลยค่ะ 160 ตัด 160 ได้ 1 ครั้งค่ะ ตัด 320 ได้ 2 ครั้ง ต่อมาเราจะเลือกตัดทอนคู่ของ 100 กับ 2 นะคะ โดยใช้แม่ 2 ค่ะ 2 ตัด 2 ได้ 1 ครั้ง 2 ตัด 100 ได้ 50 ครั้งค่ะ ทีนี้ตัวเศษของเราก็จะเหลือ 1 คูณ 50 ตัวส่วนก็จะเหลือส่วนเป็น 1 ค่ะ เราจะจับ 1 คูณ 50 ได้ 50 ค่ะ ข้อนี้ก็จะตอบว่าได้กำไรร้อยละ 50 นั่นเองค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะในแบบฝึกหัดหน้าที่ 14 ค่ะ เป็นหน้าสุดท้ายของแบบฝึกหัดทบทวนค่ะ เดี๋ยวเรามีแบบฝึกหัดอะไรมาให้ทบทวนกันอีกก็โปรดติดตามในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ